ตอนที่ยี่สิบเก้า ฟอร์ด แพทก็หอมแก้มของบอสด้วยความดีใจที่บอสยอมไปงานเลี้ยงกับเขา บอสก็หัวเราะออกมาเบาๆ คราวหน้าถ้าผมงี่เง่าอีก พี่บอสอย่าทิ้งผมไว้คนเดียวนะ พี่เดินมาตบหัวผมเลยก็ได้ ผมจะได้มีสติ แพทก็บอกออกมาทำเอาบอสยิ้มขำ ไหนบอกว่าจะไม่เอาแต่ใจ จะไม่งี่เง่าแล้วไง บอสก็แกล้งถามกลับไป ก็เผื่อผมเผลอไงครับ แพทก็บอกออกมาอีก บอสก็ยิ้มออกมาอ่อนๆ พี่ไม่ตบหัวเราหรอก แต่จะเตือนดีๆ เมื่อพี่เตือนแล้ว ก็ต้องฟังพี่บ้างนะ เข้าใจไหม บอสก็บอกย้ำ แพทก็ตอบรับในลำคอ พี่บอส ผมขออะไรพี่สักอย่างได้ไหม ไหนๆเราก็คุยกันขนาดนี้แล้ว แพทก็เกริ่นขึ้นมาบ้าง บอสจึงเงยหน้าไปมองเด็กหนุ่มที่ตัวเองนอนหนุนอกอยู่ แพทก็มองบอสอยู่เช่นเดียวกัน อะไร บอสก็ถามกลับไป พี่บอสไม่ต้องแบกรับความรับผิดชอบไว้คนเดียวได้ไหมครับ ผมรู้ว่าพี่อายุมาก เป็นผู้ใหญ่ในสายตาของคนอื่น พี่ถึงได้คิดมาก แล้วพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครว่าผมหรือพี่ได้ แต่ผมไม่ชอบแบบนั้นเลย เพราะมันมองเหมือนพี่ชายที่ต้องการปกป้องน้องชายซะมากกว่า แพทก็พูดบอกออกมาด้วยน้ำเสียงปกติ ทำให้บอสถึงกับนิ่ง ตอนนี้เราเป็นคนรักกันแล้วนะครับ เรื่องอายุมันไม่เกี่ยวกันเลย ผมอยากให้พี่แบ่งเบาความรับผิดชอบมาให้ผมบ้าง ลืมเรื่องอายุ ลืมเรื่องว่าใครเด็กใครแก่ใครเป็นผู้ใหญ่กันไปก่อน แล้วเรามาช่วยกันแก้ไขรับผิดชอบในเรื่องต่างๆร่วมกัน พี่ปกป้องผม ผมปกป้องพี่ เราสองคนปกป้องกันและกันในฐานะคนรักดีกว่านะครับ แพทก็บอกออกมาเสียงจริงจัง ทำให้บอสรู้ตัวว่าเขาเอาแต่คิดเรื่องความเป็นผู้ใหญ่กว่าแพทจะปกป้องและดูแลแพทจนลืมไปว่าแพทตอนนี้ไม่ใช่เด็กตัวน้อยๆที่เขาคอยดูแลอีกแล้ว แพทคือคนที่ต้องการเดินเคียงข้างเขาในฐานะผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกับเขาเช่นเดียวกัน พี่เข้าใจแล้วแหละ ขอโทษนะที่พี่เอาแต่คิดมากคิดเยอะแบบนี้ บอสก็บอกออกมาเสียงแผ่ว คิดเยอะมันก็ดีกว่าไม่คิดอะไร แต่ก็ลดลงบ้างก็พอนะครับ พี่ควรมองผมในฐานะคนรักไม่ใช่น้องชายแบบเมื่อก่อน ได้แล้วนะครับ แพทก็บอกออกมาอีก บอสก็ยิ้มรับก่อนจะยื่นหน้าไปจูบที่ริมฝีปากของแพทเบาๆ แล้วผละออกโดยที่ไม่ได้ลุกล้ำอะไรนะคะ แพทก็ยิ้มออกมาอ่อนๆ เอาเป็นว่าพี่จะปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องนี้นะ แต่ตอนนี้เรานอนกันเถอะ พี่ไม่ไหวแล้ว บอสก็บอกออกมาพร้อมกับดวงตาที่ปลือปลอย แพทก็ยิ้มขำก่อนจะก้มลงไปจูบที่หัวของบอส พร้อมกับดึงผ้าห่มมาห่มให้คนรัก แล้วทั้งสองคนก็หลับลงไปในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังจากที่บอสตอบตกลงจะไปงานเลี้ยง แพทก็บอกกับพ่อแม่แล้ว แม่ของแพทก็พาบอสไปซื้อชุดใส่ไปงานเลี้ยง ตอนแรกบอสจะซื้อเอง แต่ทั้งแพทและแม่ก็ไม่ยอม บอสเลยต้องตามใจทั้งสองคน และตอนนี้บอสก็อยู่ที่บ้านของแพทเพื่อเตรียมตัวไปงานเลี้ยงพร้อมกับครอบครัวของแพท ดีนะที่ยังมีชุดสูทลำลองแบบนี้ ไปงานได้บ้าง ถ้าเป็นสูทแบบเต็มเป็นทางการพี่คงหายใจไม่ทั่วท้องแน่ๆ บอสก็พูดขึ้น ขณะยืนส่องกระจกเพื่อตรวจตราความเรียบร้อย หลังจากอาบน้ำแต่งตัวแล้ว บอสก็อยู่ในชุดสูทลำลอง ด้านนอกเป็นสีน้ำเงินอ่อน ด้านในเป็นสีขาว ทำให้ขับผิวดูออร่ากว่าเดิม แพทก็เดินมาสวมกอดบอสจากทางด้านหลังและหอมแก้มใสๆ ซึ่งแพทก็อยู่ในชุดสูทลำลองเช่นเดียวกันกับบอส แต่ตัวนอกเป็นสีเทา ด้านในเป็นสีขาวเช่นเดียวกัน พี่บอสใส่ชุดนี้แล้วดูน่ารักดีนะครับ ดูเหมือนเด็กๆเลย ผมชักไม่อยากให้ไปแล้วสิ แพทก็พูดขึ้น บอสก็มองผ่านกระจกแบบงงๆ ทำไมอ่ะ ก็ถ้ามีใครมาสนใจพี่บอสของผมล่ะ ผมจะทำยังไง จะทำอะไรอยู่เฉยๆนั่นแหละ เพราะพี่ไม่สนใจใครไปมากกว่าเราอยู่แล้วแหละ ว่าแต่พี่เราเองก็หล่อใช่เล่นนะ สาวๆในงานคงมองกันเป็นตาเดียวแน่ๆ ใครมองก็ช่างเขาสิครับ ผมมองแค่พี่บอสก็พอ แพทก็พูดหยอดกลับไป บอสก็หัวเราะขำพอดีกับที่แม่บ้านมาเคาะประตูห้องเพราะพ่อกับแม่ให้มาตามแล้ว ทั้งสองจึงเดินลงมาสมทบกับพ่อแม่ของแพทที่รออยู่ก่อนแล้ว วันนี้แพทก็อาสาเป็นคนขับรถให้โดยมีบอสนั่งหน้าคู่กัน ส่วนพ่อกับแม่ก็นั่งเบาะทางด้านหลัง ตื่นเต้นจังเลยค่ะคุณ วันนี้ฉันจะได้ควงหนุ่มหล่อตั้งสองคน อ้าว แล้วผมไม่หล่อเหรอ พ่อก็แกล้งถามแม่บ้าง แหมคุณก็หล่อค่ะ แต่ไม่ใช่หนุ่ม แม่ของแพทก็พูดก่อนที่แพทกับบอสจะหัวเราะขำออกมาเบาๆ พ่อของแพทก็ยิ้มขำ ไม่ได้ว่าอะไร งานนี้ไม่ต้องเกรงอะไรหรอกนะบอส ทำตัวให้สบายๆ ถือซะว่ามาเดินเล่นกินของฟรี <laughs> พ่อของแพทก็พูดขึ้นอย่างขำๆ เพื่อให้บอสคลายความกังวล ครับ บอสก็ตอบกลับยิ้มๆ ไม่นานทั้งสี่คนก็มาถึงโรงแรมที่จัดงาน ทำไมเขาจัดงานเปิดตัวคอนโดกลางคืนล่ะครับป๊า แล้วทำไมจะต้องมาจัดที่โรงแรมด้วยแทนที่จะจัดที่คอนโดที่จะเปิดตัว นั่นเขาจัดตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้ว แต่นี่เขาจัดงานเลี้ยงอีกรอบ แบบเป็นส่วนตัวให้กับบรรดาคู่ค้าที่เคยทำธุรกิจร่วมกันนะ อืม แล้วทั้งสี่คนก็เดินเข้าไปด้านใน โดยพ่อกับแม่เดินนำ ปิดท้ายด้วยบอสกับแพท สวัสดีครับ คุณรันคุณเกต ชายวัยประมาณพ่อของแพทก็เดินมาทักทายพร้อมรอยยิ้ม แม่ของแพทก็ยกมือไหว้อีกฝ่ายเช่นเดียวกัน สวัสดีครับคุณพฤกษ์ ยินดีด้วยนะครับกับโครงการใหม่ พ่อของแพทก็พูดทักทาย เจ้าของงานก็มาขอบคุณกลับ อ๋อ นี่ลูกชายผมครับ คนนี้ชื่อบอส ส่วนอีกคนนี้ชื่อแพท พ่อของแพทก็แนะนำบอสกับแพทขึ้นมา โดยไม่ได้บอกสถานะจริงๆของทั้งคู่ เพราะพ่อของแพทคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปป่าวประกาศบอกใครก่อน เว้นแต่จากเขาจะถาม ไม่ใช่ว่าพ่อของแพทจะอาย แต่เขารู้ว่าบอสเองก็อยากให้เขาพูดแนะนำแบบนี้มากกว่า บอสเมื่อได้ยินก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาได้มาก เพราะเขาต้องการแบบนี้ แพทกับบอสก็ยกมือไหว้อีกฝ่ายทันที อาอาสวัสดีหนุ่มๆ หน้าตาดีทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย สงสัยสาวๆในงานมองกันคอเคล็ดแน่ๆ พฤกษ์ก็แซวขึ้นยิ้มๆ เชิญด้านในก่อนครับ ผมให้คนเตรียมโต๊ะว่างไว้ให้ละ โต๊ะไว้ให้พิเศษละ พฤกษ์ก็บอกออกมาก่อนจะเรียกพนักงานของตัวเองให้พาทั้งสี่คนไปยังโต๊ะด้านใน พอแพทกับบอสเดินตามเข้าไปด้านในก็เรียกสายตาของใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดี อาจจะเป็นเพราะหลายคนจำได้ว่าแพทเป็นนายแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดัง พ่อของแพทก็นั่งลงตามด้วยแม่แพท ส่วนบอสนั่งข้างแม่แพท โดยมีแพทนั่งประกบอีกด้าน แม่แพทก็มองบอสยิ้มยิ้ม วันนี้บอสดูดีมากเลยนะ นี่ถ้าบอกว่าเป็นน้องของแพท ก็มีคนเชื่อนะเนี่ย แม่ก็พูดออกมายิ้มยิ้ม ม้ากำลังจะบอกว่าผมหน้าแก่ใช่ไหมครับ แพทก็แกล้งหยอกแม่ตัวเองกลับ บอสก็ยิ้มขำนิดๆ บรรยากาศบรรยากาศเกร็งๆก่อนหน้านี้ก็ค่อยๆคลายลงบ้าง ว่าแต่เมื่อกี้ทางคุณพฤกษ์เขาไม่รู้หรอครับ ว่าจริงๆแล้วป๊ามีลูกคนเดียว แพทก็ถามขึ้น ไม่รู้หรอก ป๊าถึงได้แนะนำว่าบอสเป็นลูกอีกคนไง จริงๆแล้วบอสก็ถือว่าเป็นลูกอีกคนของบ้านเราเหมือนกัน ใช่ไหมคุณ พ่อก็พูดขึ้น ซึ่งแม่ก็ยิ้มรับ บอสคงไม่คิดมากนะที่ไม่ได้แนะนำว่าบอสเป็นอะไรกับแพท แม่ก็ถามขึ้นบอสนี่ส่ายหน้าทันทีเลย ไม่เลยครับ ผมไม่ได้คิดอะไรมากเลย ดีซะอีกที่แนะนำแบบนี้ อีกอย่างเราอะไม่จำเป็นจะต้องไปป่าวประกาศให้คนทั้งโลกเขารู้หรอกครับ งั้นงานนี้พี่บอสก็ต้องเรียกป๊ากับม้าแทนว่าน้าได้แล้วนะครับ ไม่งั้นเขาจะงงเอาว่าบอกว่าลูกทำไมเรียกน้า แพทได้ทีก็พูดขึ้นมาจนบอสชะงัก พ่อกับแม่ก็ยิ้มขำในความเจ้าเล่ห์ของเจ้าลูกชาย ก็นะ บอสก็บอกออมแอม แพทบอสไปหาอะไรกินรองท้องกันก่อนไป เดี๋ยวป๊าจะพาไปแนะนำให้รู้จักคนอื่นๆด้วย ครับ ม้าไปด้วยกันไหมครับ แพทก็ตอบรับแล้วชวนแม่ แม่ก็พยักหน้า ทั้งสามจึงไปหาอะไรกินเพราะมันเป็น feel บุฟเฟ่ แพทไม่ต้องเอามาเผื่อพี่นะ เดี๋ยวพี่เอาของพี่เอง เราน่ะไปช่วยม้าเถอะ ยิ้มอะไร บอสก็ถามอย่างสงสัย รู้สึกดีนะครับที่พี่บอสเรียกม้าว่าม้า แทนที่จะเรียกว่าน้าเหมือนทุกที แพทก็แซวขึ้นทำให้บอสหน้าร้อนวูบวาบจริงๆแล้วบอสก็แอบรู้สึกดีเหมือนกันที่ได้เรียกแม่ของแม่ของคนรักว่าม้า เลิกหยอดแล้วไปช่วยม้าได้แล้ว เดี๋ยวพี่อะไปดูเครื่องดื่มก่อน บอสก็บอกก่อนจะเดินเลี่ยงไปที่โต๊ะเครื่องดื่มซีสต่างๆ แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งหันมาชนพอดี โอ้ ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ทั้งสองก็พูดขอโทษพร้อมกัน เมื่อหันมาเจอหน้าบอสก็ต้องชะงักไปนิด เมื่อหญิงสาวที่มองบอสอย่างงงๆ พี่ใช่เอ่อคนที่มากับแพทในห้างหรือเปล่าคะ หญิงสาวก็เลี่ยงที่จะพูดว่าบอสเป็นอะไรกับแพท และบอสก็จำได้ดีว่าหญิงสาวคือใคร เออครับ สวัสดีครับ บอสก็ทักทายกลับไป สวัสดีค่ะ วันนั้นไม่ได้แนะนำตัวเลย เชอรี่นะคะ เป็นเพื่อนห้องเดียวกันกับแพท แล้วนี่แพทมาด้วยหรือเปล่าคะ คือ หญิงสาวก็ถามแล้วก็มองไปรอบๆก่อนจะเห็นแพทเดินมาพอดี พอหันไปเห็นว่ามีหญิงสาวคุยกับบอสแพทเลยรีบมาดูก่อนจะรู้ว่าคือใคร เจอกันอีกแล้ว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าแพทจะมางานเลี้ยงที่นี่ หญิงสาวก็ทักขึ้นยิ้มยิ้ม วันนี้เชอรี่ก็อยู่ในชุดแสกสีหวานและแต่งหน้าอ่อนๆ สมวัย บอสก็มองดูว่าหญิงสาวน่ารักจริงๆ แต่ไม่ใช่สำหรับแพทเลยสักนิด เราก็ไม่ได้บอกใคร เชอรี่จะรู้ได้ไง แพทก็ตอบกลับ แล้วก็เอามือไปแตะเอวของบอส เชอรี่ก็มองตามเล็กน้อยแล้วก็ส่งยิ้มให้ตามปกติ ว่าแต่แพทมากับพี่เอ่อ หญิงสาวยังไม่รู้จักชื่อของบอสอะนะ พี่ชื่อบอสครับ บอสก็ส่งยิ้มอ่อนๆไปให้ เพราะอย่างน้อยหญิงสาวก็เป็นเพื่อนร่วมคณะร่วมห้องของแพท ค่ะ มากันสองคนเหรอคะพี่บอส เปล่าหรอก มากับม้าแล้วก็ป๊าครับ บอสก็ตอบ หญิงสาวก็ทำหน้าตื่นเต้นอย่างน่ารัก จริงเหรอคะ เชอรี่ขอไปทักทายหน่อยได้ไหมคะ เจอพ่อแม่เพื่อนทั้งที หญิงสาวก็บอกออกมาอีก แพทก็ถอนหายใจเบาๆ บอสเลยเอาศอกกระทุ้งสีข้างแบบไม่แรงนักเพื่อเตือนไม่ให้แพทแสดงท่าทางแบบนี้ ไม่สิ ไปสิ แพทก็พูดขึ้นก่อนจะรั้งเอวบอสให้เดินไปพร้อมตัวเอง หญิงสาวก็เดินขนาบข้างฝั่งบอสจนมาถึงโต๊ะที่พ่อแม่แพทนั่งอยู่ อ้าว คุณพ่อคุณแม่นั่งโต๊ะนี้เหรอคะ หญิงสาวก็ถามชายหญิงสองคนที่นั่งคุยกับพ่อแม่แพทอยู่ เชอรี่มาพอดี มาไหว้คุณสลันกับคุณเกตหน่อยเร็ว แม่ของหญิงสาวก็พูดขึ้น เชอรี่เลยเดินไปฝั่งพ่อแม่ตัวเองแล้วยกมือไหว้พ่อแม่ของแพทอย่างนอบน้อม หน้าตาน่ารักจังเลยนะคะ สวยเหมือนแม่เลย แม่ของแพทก็เอ่ยชมขึ้นมา ทำให้ทั้งแม่ของหญิงสาวและตัวของหญิงสาวเองก็ยิ้มกว้างออกมา อ๋อ นี่ลูกชายของเราสองคนเองค่ะ บอสแพท นี่คุณหยาด คุณอติกรจ้ะ แม่ของแพทก็แนะนำออกมา บอสกับแพทก็ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทั้งสอง หล่อทั้งคู่เลยนะคะ แม่ของหญิงสาวก็ชมออกมา อ๋อ นี่คุณแม่รู้จัก หญิงสาวก็ถามแม่ตัวเองขึ้นทำให้พ่อแม่ของแพท หันมามองหน้าแพทนิดๆนี่เรารู้จักกับลูกชายคุณสลัน ด้วยหรอ พ่อก็ถามขึ้น ค่ะ พอดีแพทกับเชอรี่อยู่ห้องเดียวกันนะคะ นี่เชอรี่ก็ให้แพทพามาไหว้คุณพ่อคุณแม่แพท ไม่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะรู้จักท่านทั้งสองคนด้วย หญิงสาวก็พูดพร้อมรอยยิ้ม แม่แพทก็หัน มามองหน้าลูกชายที่ทำหน้าเอื่อมๆก็อดแอบยิ้มขำไม่ได้ ดีจังเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะบังเอิญขนาดนี้ แม่ของหญิงสาวก็พูดขึ้นยิ้มยิ้มบอสกับแพทก็นั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิมของตัวเอง พร้อมกับ ทานอาหารไปด้วย แพทเขาเป็นเดือนคณะคู่กับเชอรี่นะคะ แล้วก็เป็นเดือนมหาลัยด้วย สาวๆหนุ่มๆที่มหาลัยกรี๊ดแพทกันเยอะแยะเลยล่ะค่ะ จริงเหรอเนี่ย แต่ก็หล่อสมกับตำแหน่ง อยู่นะจ๊ะเนี่ย เสียดายที่เชอรี่ไม่ได้ตำแหน่งดาวมหาลัยมา แม่ของหญิงสาวก็พูดออกมาเสียงหวาน เรื่องหน้าตาผมว่าเชอรี่เขาสู้คนที่ได้ตำแหน่งดาวมหาลัยไม่ได้เลยนะครับ เผลอๆอาจจะสวยกว่าด้วย แพทก็พูดขึ้นทำให้แม่ของหญิงสาวยิ้มอย่างพอใจ ส่วนเชอรี่ก็มีท่าทีเขินอาย แต่เสียดายไปนิด มีความสามารถสู้ทางนั้นไม่ได้ เลยทำให้พลาดตำแหน่งไป ไม่งั้นคงได้เป็นดาวมหาลัยคู่ผมไปแล้วล่ะครับ แพทก็พูดออกมา ยิ้มยิ้ม แต่ในประโยคที่พูดออกมา แฝงคำจิกกัดเล็กๆ หญิงสาวก็ชะงักไปนิด แต่ดูเหมือนว่าแม่ของเธอจะตามไม่ทันคำพูดของแพทเลยสักเท่าไหร่ เพราะยังคงยิ้มรับ บอสก็ตบลงที่ขาของแพท เบาๆ เป็นการ ปรามไปด้วย นั่นสินะ นี่ถ้าเชอรี่ได้เป็นดาวมหาลัย เวลายืนคู่กับแพท คงจะเหมาะสมกันมากแน่ๆ แม่ของหญิงสาวก็พูดชมออกมา พูดชง ออกมา พ่อกับแม่ของแพทก็หันมามองหน้ากันเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ขัดอีกฝ่าย บอสเองก็พอจะมองออกว่าแม่ของหญิงสาว ดูท่าจะถูกใจแพทเอามากๆ และคงหวังอยากจะให้ลูกสาวตัวเองเกี่ยวดองกับแพทแน่ๆ ถึงแม้จะรู้ แต่บอสก็ไม่ได้รู้สึกระแวงอะไรเลย เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวของแพท แต่สิ่งที่เขาระแวงก็คือระแวงว่าสุนัขที่มีใบการันตี เพชรดีกรีในปากของแพทเนี่ยจะพุ่งออกมากัดคนอื่นตอนไหนก็ไม่รู้ พ่อของแพทก็หันไปชวนพ่อของเชอรี่คุยเรื่องงานปล่อยให้ภรรยา ของตัวเองคุยกันไปก่อน ไม่หรอกครับ ผมน่ะไม่เหมาะสมกับเชอรี่หรอกครับ แพทก็พูดเหมือนถ่อมตัว แต่ถ้าฟังดีๆ จะรู้ว่าแพทจงใจพูดบอกหญิงสาวให้รู้ตัว คุณแม่คะ นี่แพทเขาได้เล่นซีรีส์เรื่องเดียวกับเชอรี่ด้วยนะคะ หญิงสาวก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยในทันที ซีรีส์เกย์น่ะเหรอ จริงเหรอจ๊ะ แม่ของเชอรี่ก็หันไปถามแพทอย่างอึ้งๆ แพทก็ยิ้มรับ ครับ แพทก็ตอบกลับมาตรงๆ แม่ของหญิงสาวก็ยิ้มเจือนๆเล็กน้อย ทำไมถึงรับเล่นซีรีส์แบบนั้นล่ะ แม่ของเชอรี่ก็ถามอีก ส่วนแม่แพทก็ไม่แสดงความคิดเห็นอะไร เธอปล่อยให้ลูกชายเธอได้ตอบตามความคิดความรู้สึกตัวเอง ยกเว้นถ้าแพทจะพูดอะไรที่มันหนักไปก็อาจจะเตือนกันบ้าง ส่วนบอสก็นั่งกินอาหารที่ตักไปด้วย ฟังแพทคุยโต้ตอบกับแม่หญิงสาวไปด้วย ก็แค่อยากหารายได้พิเศษนะครับ ไม่มีอะไร แล้วเรากล้าที่จะเข้าฉากแบบนั้นด้วยหรอ ต้องทำกับผู้ชายด้วยกันเนี่ยนะ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ ผมไม่ได้รังเกียจอะไรในเรื่องนี้ อีกอย่างผมก็มี แพทกำลังจะพูดต่อ แม่คุณแม่คะ สมัยนี้แล้ว โลกเราเปิดกว้างแล้วนะคะ อีกอย่างการจะมีนักแสดงที่ดีได้ ก็ต้องเล่นได้ทุกบทบาทสิคะ หญิงสาวก็พูดขัดขึ้นมาก่อน แม่ของเธอก็เลยพยักหน้ารับ เออออไปกับลูกสาว อะไรนะครับ ไม่อิ่มเหรอครับพี่บอส งั้นไปตักเพิ่มกันดีกว่าครับ แพทก็พูดขึ้นมาทำให้บอสนั่งทำหน้างงเล็กน้อย เพราะบอสยังไม่ทันพูดอะไรเลย ม้าเอาอะไรเพิ่มไหมครับ แพทก็หันไปถามแม่ แม่ก็ส่ายหน้าไปมายิ้มยิ้ม พอรู้ว่าลูกชายตัวเองเริ่มรำคาญสถานการณ์ตรงหน้าแล้ว จึงหาทางแยกออกไป งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พี่บอสลุกสิ เฮ้อ แพทก็ถอนหายใจออกมาเมื่อเดินมาถึงซุ้มอาหาร เด็กไร้กาจ บอสก็แกล้งว่าออกมาเพราะเข้าใจสถานการณ์ ผมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย นี่ผมพูดดีๆแล้วนะ แต่จะว่าไปทำแบบไอ้ล้นก็ดีเหมือนกันนะ หลอกด่าหลอกว่าบางคนยังไม่รู้ตัวเลย <laughs> แล้วจะไปว่าเขาทำไมล่ะ เขาอยากจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาพูดไปสิ นิ่งๆไปก็ได้ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย แต่ผมไม่ชอบ พี่บอสมองออกไหมล่ะ ว่าแม่ของเชอรี่ต้องการอะไร ก็มองออก แล้วก็เฉยๆไว้สิ บอสก็พูดขึ้น แต่ไม่ทันจะพูดอะไรต่อก็เห็นเชอรี่เดินตรงเข้ามาหา บอสเลยสะกิดแพท แพทก็หันไปมองเล็กน้อยแล้วทำหน้าเซ็ง แพท เชอรี่ก็เดินเข้ามาเรียกแพทเสียงอ่อยๆ ว่าไงเชอรี่ แพทก็หันไปถามด้วยสีหน้านิ่งๆ ตอนนี้เขาเริ่มรำคาญมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่พยายามที่จะไม่พูดอะไรแรงๆใส่ เออแพทไม่พอใจอะไรเราหรือเปล่า หรือว่าเรากับแม่พูดอะไรที่แพทไม่ชอบ ทำไมเชอรี่คิดแบบนั้นล่ะ ก็ดูเหมือนแพทอารมณ์ไม่ดี ไม่มีอะไรหรอก เราแค่ไม่ชินน่ะ เวลาเจอคนที่ไม่ค่อยสนิทด้วยมาถามนี่ถามนั่น แพทก็พูดกลับไปทำให้หญิงสาวเสียหน้าไปนิดจนบอสต้องจับแขนเขย่าเบาๆ แพทเขาแค่หิวน่ะ ก็เลยดูหงุดหงิดไปบ้าง ไม่มีอะไรหรอกครับ บอสก็แก้ตัวให้หญิงสาวก็ยิ้มอ่อนๆมาให้ แพท ว่างหรือยัง พ่อของแพทก็เดินมาหาเลยทำให้การสนทนาของสามคนหยุดไปก่อน ทำไมครับป๊า พอดีจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับลูกค้ารายใหญ่ของเราน่ะ พ่อพูดขึ้นแพทกับบอส แพทก็หันมาหาบอส พี่บอสไปด้วยกันไหม แพทก็พูดขึ้นแต่บอสส่ายหน้า แพทไปเถอะ เดี๋ยวพี่หาอะไรกินแล้วไปนั่งเป็นเพื่อนม้า เราจะให้ม้านั่งคนเดียวหรือไง หึ บอสก็พูดขึ้นมาอีก แพทจึงพยักหน้ารับ งั้นฝากอยู่กับม้าด้วยนะพี่บอส แพทก็พูดขึ้นมาอีก บอสก็ยิ้มรับ ก่อนที่แพทจะเดินไปพร้อมกับพ่อของตัวเอง บอสก็หันมาหามองเชอรี่ ก็เห็นว่าเชอรี่มองมาที่เขา บอสจึงส่งยิ้มอ่อนๆให้ แล้วแสร้งหันไปเลือกอาหาร ทำไมพี่บอสถึงไม่ไปกับคุณอาล่ะคะ ปกติคนเป็นพี่ต้องเรียนรู้งานก่อนน้องไม่ใช่เหรอคะ หญิงสาวก็ถามขึ้น บอสก็มองหญิงสาวพร้อมกับแอบคิดในใจว่าหญิงสาวถามแบบนี้ เพราะไม่สงสัยจริงๆหรือแค่อยากรู้ความสัมพันธ์ของเขากับแพทกันแน่ พี่ไม่ใช่ลูกแท้ๆของป๊ากับม้าหรอก บอสก็ตอบกลับไปยิ้มๆ หญิงสาวก็ทำหน้างง เป็นลูกบุญธรรมเหรอคะ หญิงสาวก็ถามต่อ บอสจึงถอนหายใจและเริ่มเข้าใจแพทแล้วว่าเวลาโดนจี้ถามมากๆรู้สึกรำคาญยังไง เปล่าหรอก พี่เป็นแฟนกับลูกชายเขาน่ะ บอสก็บอกออกมาด้วยน้ำเสียงปกติ แต่เอาจริงๆก็แอบหวั่นๆเหมือนกันว่าจะมีผลอะไรกับครอบครัวของแพทหรือเปล่า หญิงสาวก็เงียบไปก่อนจะคลี่ยิ้มออกมา กะแล้วเชียว เห็นแพทดูแลพี่บอสดีมาก หญิงสาวก็บอกออกมายิ้มๆ บอสไม่รู้ว่าภายใต้รอยยิ้มนั้นหญิงสาวคิดอะไร แต่เขาไม่อยากจะมองหญิงสาวในแง่ร้าย แล้วพี่ยอมให้แพทไปเล่นซีรีส์ด้วยเหรอคะ มันก็ไม่เป็นอะไรนี่ แค่การแสดง บอสก็เลยตอบกลับ เพราะเขาเป็นคนอยากให้แพทไปเล่นด้วยซ้ำ พี่บอสใจกว้างจังเลยนะคะ แบบนี้เวลามีกระแสคู่จิ้นของแพทกับเบนซ์ พี่บอสก็คงไม่คิดมากใช่ไหมคะ คือบอสอะก็เลยส่งยิ้มอ่อนๆไปให้ในใจนึกขำด้วยซ้ำเมื่อนึกถึงเบน ไม่หรอกแพทกับเบนเวลาอยู่ด้วยกันก็ฮาดี สองคนนั่นอะเดี๋ยวตีกัน เดี๋ยวก็ดีกัน บอสก็บอกออกมายิ้มๆเมื่อนึกถึงตอนที่เบนอะร่วมมือกับแพท เพื่อให้แพทหาเศษหาเลยกับเขา ตายจริง เพิ่งรู้ว่าแพทกับเบนเขาสนิทกันมากขนาดนั้น แบบเนี้ยซีรีส์คงดังมากแน่ๆค่ะ เพราะคนคงจิ้นแพทกับเบนมากแน่ๆ คงมีโมเมนต์ให้แฟนคลับฟินเยอะแยะแน่ๆเลย หญิงสาวก็พูดด้วยท่าทีสนุก บอสก็ยิ้มรับ ครับ บอสก็ตอบยิ้มๆสั้นๆกลับไป แล้วนี่เชอรี่จะเอาอะไรไหมครับ พี่จะได้ช่วยถือ เดี๋ยวเชอรี่ไปเอาเครื่องดื่มอย่างเดียวค่ะ พี่บอสไปที่โต๊ะก่อนก็ได้ค่ะ หญิงสาวก็บอกออกมา ก่อนจะเดินไป ไม่ต้องไปสนใจคำพูดหรือท่าทีของคุณยาดหรอกนะ แม่ของแพทก็บอกเบาๆ เพราะกลัวว่าบอสจะคิดมากที่แม่ของเชอรี่พูดด้วยมีท่าทีที่อยากจะจับให้ลูกสาวของตัวเองนั้นคู่กับแพท บอสก็ยิ้มรับ ผมไม่สนหรอกครับ เพราะลูกชายของม้าเขาสกัดดาวรุ่งไว้แล้วนี่ครับ บอสก็บอกออกมาแบบติดตลก แม่ของแพทก็หัวเราะขำเบาๆ จนบอสนั่งไปสักพักก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ บอสก็เดินไปทำธุระ ด้านในก็มีคนเดินเข้าออกบ้างแต่ไม่เยอะมาก เมื่อทำธุระเสร็จบอสก็ไปล้างมือ แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนล้างมืออยู่ห่างกันแค่สองอ่าง บอสรู้สึกเหมือนถูกมอง จึงมองไปในกระจกก็เห็นว่าชายหนุ่มอีกคนมองเขา บอสจึงหันไปหาตรงๆ มีอะไรหรือเปล่าครับ บอสก็ถามขึ้น ขอโทษครับ พอดีผมกำลังนึกอยู่ว่าเคยเจอคุณที่ไหน คุณชื่อบอสใช่ไหม ที่เคยฝึกงานที่บริษัท วี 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 หรือเปล่าครับ บอสจึงพยักหน้ารับ เพราะเป็นบริษัทที่เขาไปฝึกงานช่วงช่วงเรียนมหาลัย แต่มันก็ผ่านไปหลายปีแล้ว ใช่จริงด้วย ตอนนั้นคุณมาจากมหาลัยนี้ใช่ไหมครับ ผมไปไง จำได้ไหม ผมฝึกอยู่แผนกไอที ใช่ที่ขอให้ผมเล่นเกม พี เอส พี ผ่านด่านให้ปะ จริงดิ ไม่คิดว่าจะมาเจอกันที่นี่ ดูหล่อขึ้นนะเนี่ย บอสก็ทักขึ้นเมื่อจำได้แล้ว คุณก็ดูน่ารักเหมือนเดิมนะ ไพก็พูดขึ้น บอสถึงกับชะงัก ชมผมว่าหล่อดีกว่าครับ <laughs> บอสก็ตอบกลับอย่างขำๆ แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย บอสก็ถามไปบ้าง ไม่นึกว่าจะมาเจอคนรู้จัก เพราะตอนที่ฝึกงานเขาก็พอจะสนิทกับกลุ่มของไพพอสมควร แต่ไม่เคยไปเที่ยวด้วยกัน เพิ่งมาถึงนะ พอดีเจ้านายให้มาเจอลูกค้าที่นี่ด้วย อ๋อ ผมขอเรียกชื่อเหมือนเดิมก่อนได้ไหม มาเรียกคุณแล้ว ฟังแปลกๆ ไพก็พูดขึ้น บอสจึงพยักหน้ารับ แล้วบอสมากับใคร ไพก็ถามอีก อ๋อ มากับ บอสกำลังจะตอบก็เห็นแพทเดินเข้ามาด้วย สีหน้า ตึงๆในห้องน้ำพอดี พอดี ตอนที่สามสิบ มารอชมว่าเจ้าเด็กยักษ์จะแผลงฤทธิ์อะไรอีก